โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ
เอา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 
ไม่ไม่ไม่คือนี่ไงคอมันแห้ง
โควิดกินที่
<laughs>
ไอ้ที่นี่เป็นโควิดเลยวะ
คือต่อจาก part ที่แล้วนะครับผม part นี้ก็เป็น part ที่สามสิบสองแล้วนะทุกคนนะ
ว้าว
คือ part ก่อนพี่เฟรมบอกว่า part ที่เท่าไหร่วะ
อืมยี่สิบเก้า
ใช่เหรอวะไม่ไม่
ไอ้ใครวะพูดยี่สิบเก้าปะคนแถวเนี้ย
<laughs> กูไม่รู้กูจำไม่ได้มันไม่ได้เล่นนานนะคือต่อจาก
<chuckles>
part ก่อนนะครับตอนนี้พี่เวฟได้ทำการเอา T-Rex ของทุกๆคนมาอยู่ในกรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งไอตัวนี้มันก็มีคนบอกว่ามันคือ
ทีเลย
T-Rex นะฮะแล้วก็ T-Rex อันนี้เป็นตัวแผงหลังเนาะเราก็ปล่อยปล่อยไปคือตัว T-Rex เนี่ยน้องๆบางคนก็บอกว่ามันเป็นสายพันธุ์หนึ่งของ T-Rex คือมันอาจจะเป็นไดโนเสาร์ตัวที่มันไม่ใช่ T-Rex ก็ได้พี่มันคือตัวนู้นตัวนี้คือแบบมันก็มีถกเถียงกันเยอะแยะมากมายนะครับ
อ๋อ ใช่สุดท้ายต่อยกันใช่ปะ
แต่ ไม่ไม่น้องเขาไม่ต่อยกันแต่ที่
<chuckles>
ผมไปอ่านคอมเมนต์มาแล้วผมรู้สึกศูนย์ก็คือโมโหนิดนึงนะฮะผมหงุดหงิดนะฮะโดยที่มีน้องๆบอกว่าพี่เวฟครับเนสซีอ่ะที่ตัวมันไม่ใหญ่อ่ะก็เพราะว่า
นะเพราะว่าอะไร
น้ำมันตื้น
<chuckles>
ใช่คือน้องๆบอกว่ามันไม่ใหญ่เพราะน้ำมันตื้นไอ้พวกที่มึงบอกว่าน้ำมันตื้นแล้วมันไม่ใหญ่เนี่ยมึงมาคอมเมนต์กันเลยนะในคลิปเนี่ยคือเนสซีมันโตได้เท่านี้คือเข้าใจไหมอ่ะผมขออนุญาตนะทุกคนนะ
<chuckles> <chuckles>
game mode หนึ่งเลยเอากู game mode หนึ่งเลยมาอันนี้เดี๋ยวขอเช็คชื่อก่อนนะเอ่อ spawn spawn มันจะตัวใหญ่ปะวะ
เออ
ไม่ใช่กูเสกมาอ่ะผมเราเอาไข่นี้ทิ้งอ่ะไข่นี้มาแทนเนาะอันนี้เป็นไข่ของเนสซีเนาะซึ่งเราจะมาทำการขอ
ชึบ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 
save กรงไว้ก่อนนะทุกคนนะสร้างกรงไว้หน่อยนี่พี่ขออนุญาตนะฮะซึ่งมันมีถกเถียงเป็นประเด็นมากมายเห็นไหม
วันนี้ เออ
คือผมเสกมาเท่าไหร่มันก็ตัวเท่านี้เว้ยทุกคนคือมันตัวเท่านี้
ใช่ <chuckles>
อ่ะกูจะเสกรัวๆเนี่ยมันตัวเท่านี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
คือถ้ามันใหญ่กว่านี้มันคงมันคงใหญ่ที่สุดในเกมนั่นแหละในในประเภทปลานะจริง
เนี่ย ใช่คือมันใหญ่ได้แค่นี้เว้ยทุกคนคือมันไม่เกี่ยวกับบ่อเว้ยคือมันใหญ่ได้เท่านี้อีหลี
ๆใช่ อืม น้องลองดูไอ้ปลาที่มันอยู่ในในบ่อที่เห็นว่าอันนั้นน่ะคือสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในเกมแล้วนะสัตว์ประเภทสัตว์น้ำอ่ะ
คือเนี่ยเห็นไหม
นั่นแหละ
คือมันตัวตัวโตได้แค่นี้เว้ยทุกคนคือเข้าใจคำว่ามันแค่นี้ไหม
อืม กระจ้อยไล่
เออนั่นแหละฮะไม่คือมันพาคอมเมนต์แบบมั่นใจมากเลยพี่
โอ้
ขัดตามากเลยครับพี่เนสซีไดโนเสาร์น้ำลึกแต่ทำไมจะต้องมาแบบเอ่ออยู่ในข้อข้อแคบๆมันเลยไม่โตพะนะ
โอ้โอ้เกมอัจฉริยะขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ ยาหูดีสูนะ สูยาหูดีหลายอย่าพากันหูดีหลายเข้าใจไหมโอ้โห
<chuckles> เออ <chuckles>
เนี่ยมันโตได้เท่านี้จริงๆนะมันไม่เกี่ยวกับคอกเนี่ย
ว้าว เออ เอาไปเสกกลางทะเลให้น้องๆดูดิ
เออเดี๋ยวมึงอ้างว่ากลางแนวก๊อปปี้มันกูเสกกลางทะเลน้องๆดูนะเออว่าว่าเนี่ยมึงจะเอาลึกไปไหนน้ำเนี่ยมึงจะเอาเดี๋ยวกูกินน้ำยามองคืนก่อนน้ำยามองคืน
เว็บพาราเซอร์มึงออกจากกรงอีกแล้ว
เอามันเข้าคอกไปอ่ะอาจจะดูเทาๆหน่อยนะ
โอ้โห มันจะแดกกูดิ
อ่ะเห็นไหมไอ้ลึกเลยนะเดี๋ยวเราไปลึกกว่านี้อีกครับอืมเห็นไหมมันก็ตัวเท่านี้อ่ะทุกคนไหนพี่ว่าจากไหน
<chuckles> เออ
เอออย่ามั่นใจหลายคำบอกคำจาเนี่ย
พี่ไม่ได้เถียงนะพี่ไม่ได้เถียงเลยเนี่ยพี่ทำให้ดูเนี่ย
เออไม่ได้เถียงครับไม่ได้เถียงเขาเรียกว่าเออ
เออ
สาธิตให้น้องๆดู
โอเค กูฆ่าเลยแล้วกันไอ้ตัวเนี้ย
เนี่ยผมบอกแล้วก็คือว่ามันไม่เกี่ยวเว้ยแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมมันก็คือเจ้าเต่าเต่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะเราลองมาเสกดูเห็นไหมเต่ามันก็ตัวเท่านี้เหมือนกันนี่เห็นไหม
ฮันแน่ฮันแน่
มันตัวเท่านี้อ่ะทุกคนมันไม่เกี่ยวกับบ่อเว้ยต่อให้เราไปวางต่อให้เราไปวางลึกแค่ไหนมันตัวเท่านี้มันก็ตัวเท่านี้เลยเออเนสซีอ่ะมัน
ฆ่าไปแล้ว โอ้โหโหโหดโหดโหด
มันตัวเท่านี้เว้ยนั่นแหละเอาเรา
อืมอืมอืม
เอ้ยมึงทำอะไร
อืมกูฆ่าพาราเซอร์
มึงฆ่ามันทำไม
นะมันมันเยอะเกินมันเยอะเกิน
อ๋อมันเยอะเกินเออสรุปแล้วนะครับเดี๋ยวขอ game mode ศูนย์คืนเนาะก็สรุปแล้วนะครับผมปรากฏว่ามันตัวเท่านี้เนาะไอ้พวกที่มึงคอมเมนต์ว่ากูเนี่ย
อันแน่ ไอตัวนี้มันยังอยู่อีกเหรอเนี่ย <chuckles>
มึงมาคอมเมนต์เลยนะคลิปเนี้ยมึงมาขอโทษกูเลยเนี่ยโอ้โหแซะกันเก่งเหลือเกินใช่ครับพี่ผมก็ว่างั้นแหละดันดันเมนนี่ใช่เลยนี่โอ้ยว่ากูละ
หางม้า อะไรอะฮัลโหล อ๋อเว็บเงียบเฉย ฮัลโหลเน็ตหลุดเด้อ
แซะกูเก่งแซะกูเก่งอะโถไอ้บ้าเอ้ยเนี่ยเห็นไหม
ทุกคนพี่ว่า อ๋อ กูนึกว่าเน็ตหลุดไอ้สัส
อย่าหู้ดีสูน่ะอย่าหู้ดีเข้าใจไหมคือพี่อะลองมาแล้วคือตอนแรกผมก็ผมก็งงเว้ยเอ๊ะหรือว่ามันจะเป็นอย่างที่น้องๆพูดเว้ยแล้วพี่เฟรมก็บอกว่ามันไม่เป็นหรอกเพราะว่ากูไปเสกดูแล้ว
เน็ตเงียบ อืม <chuckles>
เออพี่เฟรมบอกว่ามันไม่เป็นหรอกเพราะกูก็ไปเสกดูแล้ว
ไว้ เราก็ต้องข้องใจตอนเลี้ยงไงตอนเลี้ยงแม่งโคตรตัวกระจิ๊ดเดียวแบบกระจิ๊ดมากอะทำเป็นถั่วจริงๆตอนเลี้ยงตอนเด็กอะ
เออ พี่เฟรมเขาไปทำการเสกดูไปแล้วเว้ยทุกคนเขาเลยบอกผมว่ามันตัวเท่านี้แหละเว็บเพราะว่ากูเสกดูแล้วเออแล้วผมก็เลยลองไปเสกดูบ้างสรุปมันตัวต้อยเดียวเองอะทุกคน
นี่ก็เลยข้องใจไง ใช่ <chuckles> <chuckles>
คือผมไม่แน่ใจนะครับว่าเนสซีเนี่ยมันเป็นไดโนเสาร์น้ำลึกขนาดไหนนะครับแต่ว่าเนสซีเนี่ยมันเขาเป็นไดโนเสาร์ประเภทที่ไม่มีเหงือกเหมือนกับปลาวาฬอะไรพวกเนี้ย
เออ ใช่ ใช่
เออเขาก็ขึ้นต้อง
มันไม่ใช่ปลาว่างั้นเถอะ
มันใช่มันไม่ใช่ปลาเว้ยมันมันเป็นไดโนเสาร์
มันเป็นไดโนเสาร์ลึกบ้างไม่ลึกบ้าง
ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นชนิดของเขาเนี่ยเขาจะอยู่ใต้น้ำลึกขนาดไหนนะแต่ว่าเขาจะเหมือนปลาวาฬแหละที่ต้องขึ้นมาหายใจปะผมไม่แน่ใจนะ
อืม ใช่อยู่บนผิวน้ำตลอดอะไรเงี้ย
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าเขาก็แบบนี้แหละทุกคนอ่าเดี๋ยวเขาปรับกัน
เฮ้ย
เออส่วนไอ้เจ้าไอ้เนี่ยตัวแค่นี้
จุ แล้วมึงไปดูช้างแมมมอสมึงสักทียังเนี่ย
ไม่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 นี่ไอ้ตัวเนี้ยพี่ทอมเบลเลอร์
เออตัวไหน
ไอ้สามตัวที่ว่ายน้ำอยู่เนี่ย
<chuckles> อันเนี้ยคือตัวใหญ่ที่สุดไง
มึงตัวใหญ่มาก โอ
ใช่ปะดูดิโคตรตัวใหญ่เลย
้ ฮะ เออดูดิ
มันแดกมึงได้ทั้งตัวเลยเนี่ยเฮ้ยลองลงลองลงไปดิ
คือแบบตัวโคตรใหญ่
ลองลงไปดิ <chuckles>
ไอ้แมงดาแมงดามึงลงมานี่แมงดากูกูไม่กลัวมันไม่กัดไม่กัดเรามีอาหารให้มันอยู่มานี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 ่
แมงดาแล้วจัดดิจัดดิ ลองลองดู เออไม่กัดหรอก มันมันไม่ขาดอาหาร
มานี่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 มึงอะมานี่
เอาเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยมันยังไม่กัดเลย
เออมันไม่กัดเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยมันกัดกูนี่เลยนะมานี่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 
เออ
เราจะมาถ่ายรูปกลางสระเร็ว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 
<chuckles>
เร็ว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  โอ้โหตัวเบลเลอร์เบล่าทุกคน <laughs> มึงดูคนละ
ใครเป็นผู้โชคดี เอ อแล้วมันมันว่ายติดเรา
มึงดูคนว่ายน้ำมาข้างหลังมึงดูหน่อย พี่เฟรม ลองต่อยแมงดาดิพี่
เออ เอ้ยต่อยไม่โดน
เออ
เออ
เอ้ยไดโนเสาร์พวกนี้ไม่เห็นจะกัดเลยวะ
ไม่เป็นไรเลย <chuckles> มัน
อะไรอะไรอะไรมันจะเข้าฝั่งเหรอ
มันเป็นสัตว์ป่า
อะไร อะไรมันจะเข้าเอาวาร์ปดิ
<chuckles> มึงกลัว มึงกลัวเหรอ <chuckles>
โอ้โหกูไดโนเสาร์แสนน่ารักกูได้ไงวะ
เออโคตรตัวใหญ่เลยให้ตายเถอะ
เออ
ตอนนี้น่าจะเป็นตัวที่น้องๆว่าใช่ปะตัวที่ใหญ่ที่สุด
ซึ่งตอนนี้ เออไอตัวนี้แหละผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้กับเมกาโลดอนเนี่ยตัวใหญ่กว่ากันอะ
เฉยๆอ๋อ
ต้องไปศึกษาทีหลัง ป่ะ
นี่เรายังไม่มีเลยเด็ก
เรามีอ่าสิ่งที่อยากจะให้ทุกคนดูมากๆนะฮะมันก็คือ
เออคืออะไร
ไอ้เจ้ากรงของแมมมอสนะฮะซึ่งเป็นกรงที่เราเอ่อ
ใช่ เราลืมไปแล้วตอนนี้ <chuckles>
ปล่อยปละละเลยเกินไปครับผม
อาหารหมดแล้วป่ะเนี่ยพี่ว่า
ซึ่ง คือคอกแบบ
เฮ้ยมึงเดินตามทางดิมึงอย่าเดินลัดดิ
พี่ พี่
เฮ้ย โอ้ โอ้
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวมึงตายมึงตายโอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลูกโอ้ว้าวบ้านบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ย
โอ้ กองกูเพิ่งสร้างเมื่อกี้ กองกูเพิ่งสร้างเมื่อกี้
ลูกลูกลูกใจเย็นลูกใจเย็นโอ้ยพี่เฟรมมาดูข้างล่าง
โอ้ มันขนาดนี้เลยเหรอ
พี่เฟรม มึงมาดูข้างล่างโอ้ย
โอ้
โอ้ยโอ้ยอะไรลูก
ทำไมมันกินมันไม่กินอาหารน่ะ
อะไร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 
เฮ้ยมันกินเนื้อ
อะไร อะไร อะไรแบบมอสบ้านพี่กินเนื้อ
โอ้โห
อุ้ย monster ยังมาก
เออมึงก็ดูมันกินอาหาร
โอ้พระเจ้าพี่เฟรม
พ่อมึงเอาเป็นทองไปกิน
พี่
โอ้โห
เละพี่เละ
เนี่ยทุกคนคือ <chuckles>
ปล่อยปะ
กูสร้างกรงให้ซะดีนะมึงดูมึงทำ <chuckles>
ปล่อยปะละเลยแป๊บเดียว
เฮ้ยแต่แต่ก็ดีดูนะมันทำเป็นชั้นให้เราดูดิเป็นชั้นเป็นชั้นเลย
เหลือดีเหลือเหลือ โอ้
<laughs>
ไม่เหลืออะไรเลย
เละ โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
มึงก็โอ้ยหน่อยตัวเนี้ย
โอ้มันโหดขนาดนี้เลยแมมมอส
กูอันนี้อันนี้เป็นไข่ของเนสซีนะครับตอนที่วิเวไปขุดมันคลอดออกมานะ อันนี้นะเดี๋ยวเก็บก่อน
เฮ้ย
พี่
เพิ่งทำเมื่อกี้กงกู
ช่วยกันเก็บดิพี่ช่วยกันเก็บดิ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูซ่อมตัวนี้ก่อน
ช่วยกันเก็บดิ เก็บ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 ไปเก็บมาทิ้งอ่ะ โอ้ยเละเลอะเทอะมากเลยนะพวกมึงสองตัวเนี่ย
เออ
พังยกใหญ่เลยคอกกูเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย
<chuckles> มันประหารมันไม่ได้ <chuckles>
เอาเอาเอาใครตีใครตีเมื่อกี้ยอมรับมา มึง
เออช้างช้าง
ตีกูเหรอฮะคิดว่าเป็นแมมมอสแล้วกูไม่กล้าสวนเหรอมาดิมา
เออเอามาดิมาดิ
มาดิมามึงพังทำไมกูมึงพังมันทำไมมึงพังมันทำไม
เละ เฮ้ยโอ้โหมันโอ้โหมัน
มึง พังมึงมึงพังทำไมมึงพังทำไมมึงพังทำไมมึงจะพังทำไมมาดิดิ
เออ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 
มาดิดิ โอ้โธ กูเลี้ยงมึงมากับมือแท้ๆมึงคิดว่ากูฆ่าไม่ได้
มึงจะแว้นทำไมกูถามหน่อยดิมึงจะแว้นไปแว้นมาทำไม
ไหนไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนอีกตัวนึงอ่ะ
เดี๋ยวดิดิ
มานี่นี่มึงมามานี่พี่เฟรม
เออ
นี่มึงมึงต้องผูกเชือกแล้วมึงเนี่ย
ไปลากไปลากไปเออต้องผูกเชือกมันไว้อย่าให้มันหนี
มึงต้องผูกเชือกแล้วพวกมึงเนี่ย โอ้โธ่
มึงซ่อมเมื่อกี้ให้ตายเถอะ
ตัวเดียวพอเลยมึงอ่ะไม่ต้องมาอยู่เยอะ ตัวเดียวยังพังกูขนาดนี้
เอออยู่เยอะนะห้าว
ว้าวว้าวว้าว
อะไรอะไรอะไรโอ้โห
โอ้ creeper วะพี่
เฮ้ยมันระเบิดได้เลยเหรอเนี่ยโอ้โหโคตรโหด
creeper ระเบิด <laughs> ไม่ไม่แมมมอสไม่ได้ระเบิด creeper ระเบิด
โอ้กูเริ่มแบบมอนระเบิด
โอ้แม่มึงอยากจะเห็นแสงจันทร์ก็ไปบอก
เละ
ไอ้ว่าเอ้ยฟังของกูสะเละเลย
เละเลยดูดิ <laughs> ว้าว
โอ้ ทุกคนเอ้ย
เฮ้ยมันอะไรอ่ะมึงเมื่อกี้มันกินกินอาหารด้วย
อ๋อน่าตื่นเต้นจังเลย
<laughs>
โอ้โห
เละ
เละไปทุกอย่างเว้ยทุกคน
เละเลย
ขุดจากข้างล่างมึงขึ้นมายันข้างบนอุ้ยอุ้ย
เออ
อุ้ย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 เจ็บเจ็บเลยเจ็บเลย ปักท็อตก่อน
เฮ้ยแต่มันทำไมมันทำเป็นแบบเป็นชั้นเป็นชั้นดีอย่างวะ
มันไม่ดีหรอกพี่ผมว่านะคือมันไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่นะพี่คือมันอยู่ในคอกน่าจะดีกว่าเว้ย เออผมว่าน่าจะอยู่ในคอกน่าจะดีกว่า
มันอาจจะไม่ชอบแบบมันอาจจะเป็นสัตว์ที่ไม่ชอบอยู่ในกรงไงอาจจะชอบอิสระ
อ๋อชอบอิสระเออแบบออกไปนอกคอกแล้วทำอะไรส่วนไดโนเสาร์กูเละ
เออ ใช่ไป
โอ้ชีวิต
<laughs> เออชีวิตจบแล้ว
โอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะโอ้โห
ไอ้ไดโนเสาร์เวน
น้องเขาอยากอยู่อยู่อย่างนี้เราก็ปล่อยน้องเขาอยู่อย่างนี้ไปแล้วกันนะทุกคนนะ
ใช่
เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมคลิปนี้นะครับผมที่พี่เวทอยากจะประกาศนะฮะก็คือว่า
มันดูนี่ไอ้ดูอะไรอยู่
part นี้
เออ เวนพัดเท่าไหร่
คือ part สุดท้ายของซีรีส์ไดโนเสาร์เราเว้ยทุกคน
โอ้ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
เพราะว่าพี่เวฟป่วยเป็นโควิดนะฮะก็เลยจะเลิกทำ
ปุ๊บปุ๊บป่วยปั๊บเลย
อืมใช่คือแบบป่วยเป็นโควิดไงก็เลยว่าเราจะเลิกทำนะฮะผมซึ่ง
ไหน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 
ถามว่าพี่เวฟครับทำไมพี่เวฟถึงเลิกทำซีรีส์ไดโนเสาร์ครับพี่จบแล้วเหรอครับไหนพี่บอกว่าจะสร้างไดโนเสาร์เยอะกว่านี้ไงครับคือพี่ขี้เกียจที่จะต้องมานั่งซ่อมคอกไดโนเสาร์ทุก
อืมมีอะไร
part นะฮะทุกคน คือไดโนเสาร์ของเวอร์ชันนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ตอนแรกผมคิดว่ามันจะกินแล้วมันจะไม่พังเว้ย
อะไร
สรุปแล้วต่อให้เราให้อาหารมันกินมันก็พังเว้ยทุกคน คือผมไม่ชอบอยู่ตรงนี้แหละไอเกมไดโนเสาร์อ่า mod ไดโนเสาร์นะฮะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็น part สุดท้ายนะฮะแล้วถามว่าคุณจะเล่นไดโนเสาร์ไหมอย่าหวังฮะ ต่อให้มึงอัปเดตดีเดย์มาแต่ไหนกูไม่เล่นแล้วบอกให้ โอ้พังทุก part ไอ้ว่า
ไหนไหนมึงจะทำอะไรวะแมงดา
ทุกคนอาจจะเห็นว่าพี่เว็บผมไม่เห็นมันจะพังเลยสังเกตต้นไม้นะ ต้นไม้ในคอกไดโนเสาร์เงี้ย คือมันพังเว้ยแต่ว่าโกงพวกเนี้ยพวกพี่เว็บซ่อมเฉยๆ
อืม
เออ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบ
เดี๋ยวเว็บรอคนเคิร์ฟอยู
มัน่ไม่ได้พังไอ้
ไอ้ยมึงออกไปอีกเยี่ยวไอ้ตัวเนี้ย
ไอ้แมงดามอยู่ตรงไหนวะพี่
มันอยู่คอกที่อ๋อ
เข้าตรงใหม่เหรอ
คอกไอ้ ไม่ไม่มันอยู่ศูนย์วิจัย
อ๋อศูนย์วิจัยทำไมวะ
ใช่
ศูนย์วิจัยทำไมวะ
เออทำไมวะ
ทำไมวะทำไมวะไหนอะ ทำไมวะ
อุ้ย
โอ้ ตายแล้ว
อะไร
อะไรของมึงเนี่ย
<chuckles>
เนี่ยมันออกมาอีกแล้วเนี่ย
เออดิ
โอ้โห
วุ่นวายอ่ะวุ่นบอกวุ่นวายนะมึง <chuckles>
อะไรวะ ไหนไหนไหนอะไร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 อ่ะไหนเล่ามาเล่ามาสิ
เอามึงมีอะไรอ่ะมึงมีอะไรเซอร์ไพรส์อ่ะ
ว้าว
อะไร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 
ว้า ว
อะไรอะไรอะไร
โอ้
โอ้
ว้าว เฮ้ยเขามาแอบสร้างว่ะพี่
ว้า ว เฮ้ยแอบสร้างว่ะแอบสร้าง
เขามาแอบสร้างว่ะพี่
คอกว่ะ
คอกไดโนเสาร์ว่ะพี่
โอ้สร้างตัวอะไร
อะโต
<chuckles> ไอตัวนี้อีกแล้ว <chuckles> เกาะหัวไปอีกนะ
ไปเดี๋ยวเราไปตกแต่งเดี๋ยวทุกคนถนนหนทางนะครับผมซึ่งมันเป็น part สุดท้ายที่เราจะเล่นนะฮะ
ไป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  จี
แล้วก็จะเป็น part สุดท้ายที่เราจะลองเสกหา T-Rex แต่ว่าผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็น
ได้
T-Rex อะ
ใครอยากได้ map ก็ขอพี่เวฟเลยครับผม <chuckles>
ใครไม่แจกครับผมใช่ไม่แจกฮะไม่ต้องไปหรอกฮะทุกคนไปสร้างเล่นเองดีกว่าครับผมใช่
<chuckles>
map กระจอกกระจอกอย่างนี้มึงยังจะเอาอยู่เนี่ย
เฮ้ย
ทั้ง map ไม่มีอะไรดีเลยไอ้ว่า
มีหลายตัวเลยด้วย
อันนี้แผงหลัง
ไอตัวนี้ตัวอะไรอ๋อแผงหลัง
บ้านดีสุด
ตัวสเตโก
เออใช่เอ้ยเนี่ยคอกไดโนเสาร์เนี่ยดีสุดแล้ว เออไดโนเสาร์เราเริ่มเติบใหญ่เติบโตแล้วทุกคนสรุปแล้วเต่าตัวเท่านี้นะครับแล้วก็เนสซีก็ตัวเท่านี้เหมือนกันเนาะ
ใช่ เอ้ยทีเล็กเริ่มโตแล้วนะ
แล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้ก็ลูกออสตัวเท่านี้นะครับแล้วก็อีกจะมีอีกตัวหนึ่งใช่ไหมอีกสองตัวสิ
ทีเล็กเรา อืม
มันจะเป็นไอ้ตัวนั้นอยู่ในน้ำอ่ะเดี๋ยวนะ
ไหนตัวไหนไอตัวเนี้ยนะ
นี่ ไอ้สองตัวนี้ก็จะตัวเท่านี้เหมือนกันครับแล้วไอ้ตัวนี้หายไปไหน
ใช่
เดี๋ยว
ไหนอะ นี่ไงมันอยู่ข้างล่างไงซาลาแมนเดอร์
อ๋ออยู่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 
ตัวนี้ดุมากบอกตรง
ไม่เกี่ยวกับน้ำลึกหรือน้ำตื้นนะทุกคน
ใช่
เออแต่กรุณาเข้าใจตรงกันไว้ด้วยนะครับเพราะว่าผมคิดว่าเจ้าของ
<chuckles>
mod เขาไม่น่าจะเขียนเก่งขนาดนั้นอ่ะ
อืม
เออเพราะว่าเราจะให้ไดโนเสาร์มันกะระยะความตื้นความลึกของน้ำเนี่ยคนเขียน mod ต้องมันต้องเก่งมากอ่ะคือผม
ว่าเต่าทำไมมันเยอะจัง เต่าจากเราใส่กี่ตัวสองตัวสามตัวปะ
ใส่สองดิ
เออดูดิตอนนี้หกแล้วอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
เต่ามีหกตัวแล้ว
เอ้ยห้าแล้วนี่หว่า หกหกหกตัวละหกตัวละ
อยู่ตรงไหนอยู่บนบกปะ
อยู่อยู่ใต้อยู่ในน้ำอยู่ในน้ำ
ไหนไหน ขอดูดิขอดูดิ อ๋ออยู่ในน้ำ
อ๋อเสกไงอ้าวมึงไปเสกตอนไหน
กูไปเสกปะวะ
อ้าวจบแล้ว
ไม่กูเสกมาแค่สามตัวนะเสกเพราะว่าดูขนาดเต่า
อ๋อ
เออเสกดูขนาดเต่าเพราะว่าเต่าน้องๆบอกว่าเนี่ยเต่าก็เหมือนกัน
เออจบแล้ว
มันอยู่ในบ่อตื้นไง
โอ้โห
<laughs> เดี๋ยวกูจะแซะพวกมึงยันวันตาย <laughs> มึงมาคอมเมนต์กันด้วยนะมึงรายงานตัวเลยนะพวกมึงแต่ละคนเนี่ย
กูขุดเพิ่มให้เอาไหม
โอ้โห
<chuckles>
สูยาหูดีหลายสู อะโต แหมพูดสมั่นใจเลยเว้ยอันนี้วางไป
อืม
ทุบไปทุบไป อ่ะอันนี้เราก็ปล่อยปล่อยทิ้งไปนะฮะก็น่าจะเสร็จแล้วตอนนี้ไดโนเสาร์เราฟักไปได้กี่ชนิดวะเนี่ย
อืม อันนี้มีหลายชนิดเกือบทุกชนิดแล้วนะพี่ว่า
ทั้งหมด แต่ว่าตอนนี้เราจะเอายังไงกับคอยาวตัวนี้ดี
นะ
ไอตัวที่มันออกมาจากคอกอะ
อืมอ๋อ
คือมันบั๊กออกมานะเว้ยทุกคนเพราะว่าคอกมันเป็นรูเนี่ยผมคิดว่าน่าจะใช่
ใช่
เออพี่เฟรมมัน
ไม่หรอกมันน่าจะแบบนอนทับตรงกลางคอกพอดีแล้วอยู่ดีมันก็แบบเด้งเด้งออกมาเลย
เออว่าพี่เฟรมเขาสร้างมาไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาอะ ผมงั้นผมปล่อยเขาไปแล้วกันเราไม่ฆ่าเขาดีกว่า
ยื้อ เออให้มันนอนอยู่เนี่ยมันไม่เป็นพิษเป็นภัยด้วยมันไม่เห่าโกง
เออเนาะ มาเดี๋ยวผมขออนุญาต game mode กันเลยแล้วกันนะฮะทุกคน game mode เลยก็ได้
ยื้อ
แต่เก็บของตัวเองไว้ในกล่องก่อนนะ
ทำไมอ่ะ
game mode หนึ่งเอ้าเรามันจะได้เป็นอนุสรณ์ไง
อ๋อ
เออว่าของมามา ที พี มามา ที พีมาผมก็ได้พี่
<chuckles> ของ ของเพิ่มของเพิ่ม <chuckles>
ที ทีพี ที พี มาหาผมก็ได้พี่ ที พี ที พี มาเลย อ่ะผมเอาของเก็บไว้ในกล่องนี้แล้วกันเนาะ
เออ
เดี๋ยวนะเราจะมาดูดีกว่าว่าเราฟักไดโนเสาร์ไปได้กี่ชนิดละ กี่ชนิดเหรอแมงดานับดิมึงอะ
เชบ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 เกม
มาเราจะมาดูนะครับผมว่าไดโนเสาร์ของเราเนี่ยมันจะมีชนิดตัวอะไรกันบ้างนะฮะซึ่งน้องบอกว่าตัวนี้มันคือ T-Rex นะฮะเราจะมาลองเสกเขาในฉบับตัวใหญ่ดู
ห้า
ว้าว
ตัวใหญ่ปะ
มันก็ตัวใหญ่พี่ตัวใหญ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 ่แต่ผมดูสภาพแล้วมันไม่เหมือน
จะได้อยู่
T-Rex อะ ไอพี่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 มาดูพี่มาดูพี่มาดูจริงดูในคอกมันพี่
<chuckles> มันเหมือนไอ้ไอ้ตัวนั่นอะ เอาเลย
สภาพเขาเหมือนมันไม่เหมือน
ที
T-Rex มากๆเลยทุกคน
ไหนอะอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวเขาปรับเสียงเหลือสิบห้าพออยู่คอกมัน
อ๋ออยู่นี่ โอเค
เนี่ย
เอ๊ะมันก็เหมือนนะพี่ว่าเหมือนอยู่
เลอ
เอาตอนเช้าดิเอา
ดูดิ ผมว่ามันมันเหมือนไอ้นั่นอะไดโนเสาร์ที่แบบเวลาเน็ตหลุดอะ
ตายแล้ว
มันเป็นไดโนเสาร์ที่หน่อมแนมมากเลยไหมทุกคน
<chuckles>
โอเค ไปเดี๋ยวผมจะมาไล่เสกไดโนเสาร์ของแต่ละตัวเลยแล้วกันเนาะซึ่งว่ามันจะมีตัวอะไรบ้างอาจจะมี T-Rex อีกตัวก็ได้นะเว้ย เออ มา
อ๋อ
เราจะเริ่มทำการไล่เสกไดโนเสาร์เนี่ยซึ่งไดโนเสาร์เนี่ยมันน่าจะเริ่มจากไอ้ตัวนี้เปล่าวะ
พิมพ์ผิดพิมพ์ผิด <chuckles> ไอ้เหี้ย
ปลาดินทุรนทุราย อ่าแผงหลังเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปหาคอกไปหาคอกให้มันดีกว่าหาคอกให้ดีกว่า
โอ้ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ โอ้โห มาปุ๊บพังแบบปั๊บ <chuckles>
เออฆ่ามันทีพี่ เออเดี๋ยวนะเออเราเสกอันนี้มาผมจะไล่จากสเกลจากตรงนี้แล้วกันเนาะซึ่งในเกมนี้มันจะมีบอสอยู่ด้วยเว้ยแต่ว่าเราไม่ได้ไปฆ่าบอสเว้ย
ใช่เฮ้ยเราลองไหมเราลองไหม
เออ เดี๋ยวพี่
<chuckles>
มีปลา
ลองลองบอสก่อนก่อนจบ
มีแผงหลังมีตัวนกมีทีเล็ก มีนกตัวบินโอเคมีเนสซี
ตายยากมากเลย
มีเอ่อปลาไอตัวปลาที่ที่เราเลี้ยงสามตัวเฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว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 
อืม เอามึงอยู่ไหนเนี่ย มึงอะอยู่ไหน
เดี๋ยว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  กูฆ่าก่อน เดี๋ยว
มอนเวฟหายไปไหน
ผมว่าเราต้อง warp ไปไกลเว้ยไม่งั้นตรงนี้เละแน่
อ๋อนี่ไง
ที พี มา ที พี มา มีปลาโอเคปลานี้ปล่อยไปมีแผงหลัง มีตัวแรกที่เราเลี้ยงนะฮะโอเคเราจะมาตามล่าหาเผื่อมันมีทีเล็กอีกตัวเนาะ เผื่อมันมีเผื่อมันมี โอเคที่มือทีพีมาดิเฮ้ย
กำลังไปกำลังไป
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเอาไปเอาไป
ชบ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 
ผมทีพีไปก่อนพี่ผมทีพีไปก่อน โอเคทีพีมาทีพีมา
เอ้า
ตัวต่อไปเป็นอ่า
เราอยู่ในของโลกปะเนี่ย
คอยาวคอยาวเราเลี้ยงแล้วดิใช่ไหม
คอยาว อืมเราเลี้ยงแล้วคอยาวอ่ะ
คอยาวมีเลี้ยงแล้ว
สามตัวนี้เลี้ยงหมดแล้ว
สไปโนมีเลี้ยงแล้วไอตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ
เลี้ยงแล้ว ไหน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 
เนี่ย ดูดิ
เฮ้ยตัวนี้ยังไม่เลี้ยง
ตัวนี้ยังไม่เลี้ยง
เฮ้ยน่าจะเป็นตัวที่มึงเลี้ยงตัวแรกเปล่า
ตัวนี้เลี้ยงแล้วโอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ยตัวนี้ตัวนี้เลี้ยงยังวะยังดิ
เลี้ยงแล้วเลี้ยงแล้ว
เอาเลี้ยงแล้วเหรอ
ไม่ใช่ปะวะ
ยังดิ
ยัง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 
เออตัวนี้ยังไอตัวนี้เลี้ยงแล้วนะครับแล้วก็ไอตัวนี้เลี้ยงแล้วเหมือนกันไอ
ยังก็ได้ แดกกันเอาแดกกันเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยตัวนี้ป่ะตัวนี้ป่ะตัวนี้ที่มัน
ไอตัวนี้ ไอตัวนี้ตัวนี้มันอยู่ใต้น้ำอะ อันนี้
อันนี้คือฉลามใช่ไหมเนี่ยหรือว่าอะไรตัวไหนคือฉลาม
ไม่ใช่อ่ะพี่ อันนี้ไม่ใช่ฉลามแน่นอนอ่ะไอตัวนี้คืออะไรวะ
อันนี้มันคือเนี่ยโมซาซอร์
อันนี้สไปโนปะวะไม่ใช่ใช่ปะ นี่ผมไม่แน่ใจว่ามันคือสไปโนหรือเปล่า
ไม่ไม่อันเนี้ยคือคือโมซาซอร์ตัวเนี้ย
อ้าวแล้วตัวนู้นตัวอะไร
ไอ้ตัวเนี้ยคือตัวอะไรไม่รู้อะน่าเป็นปลาปลายักษ์เหรือมั้ง
เออนี่น่าเป็นปลายักษ์ปะอันนั้น
มันไม่กาโลดอนปะ <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่เมกาโลดอนมันไม่น่าใช่อย่างงี้จระเข้จระเข้เราเลี้ยงไปแล้วนะครับแล้วก็เอาออกไปที่เรียบร้อยแล้ว
เนี่ย มีน้องๆบอกว่าตัวเนี้ยน่าจะใหญ่ที่สุดในเกมอะแต่ไม่ใช่
จระเข้คอยาวใหญ่ที่สุดในเกมพี่อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
ไม่หมายถึงสัตว์น้ำ
อันนี้คาโน่
โอ้คาโน่อะ
คาโน่ชัวร์เลยทุกคน
ตัวเล็กจังวะ
เออ ก็ใจหนึ่ง
เออ
อันนี้เป็นอ่าตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
แรปเตอร์ไม่ใช่แรปเตอร์อะ
ไม่ใช่พี่ raptor
ดูสีแล้ว
มันกินเนื้อนะมันกินพืชอ่ะ
เอามันกินพืชก็แสดงว่าไม่ใช่
เออมันน่าจะกินพืชแล้วก็ไอตัวนี้นะครับผมพี่เฟรมเพิ่งฟักไปเมื่อกี้เลย
เฮ้ย บีเดอร์วะ ใช่
ใช่พี่เฟรมเพิ่งสร้างโกแล้วก็ฟักไปนะครับแล้วก็ตัวต่อไป
เท่ปะล่ะเท่ปะล่ะ
เอ่อพาราซอโอเค ไอตัวนกนกตัวนี้เรายังไม่ได้เลี้ยง
เฮ้ยปอนโยนแม่อันนึงเนี่ย
คอยาวตัวนี้เราเลี้ยงแล้วใช่ไหม
เสียกเสียกเสียก
คอยาวตัวนี้เราเลี้ยงแล้วอันนี้นกเล็กอันนี้เต่าเต่าก็เลี้ยงแล้วเหมือนกัน
โยนให้ได้โยนให้ได้ เฮ้ยมึงก๊อปปี้โยนมาให้หน่อยดิเชือกอ่ะ
อ๋อ ทีเล็กผมว่ามันไม่น่ามีไว้พี่เฟรม
เออ
เราจะมาค้นค้นคว้าหานะฮะทุกคนว่า
เราขี่
เฮ้ยตัวนี้เรายังไม่ได้เลี้ยงเลยโดโดยักษ์
เฮ้ยตัวนี้ขี่ได้ เฮ้ย
โดโด มึงขี่ตัวอะไรวะเนี่ย โดโดยักษ์ว่ะมีโดโดยักษ์ด้วย
เฮ้ยตัวนี้ขี่ได้วะ ไหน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 
อันนี้ก็โดโด้
โอ
ยักษ์ยักษ์เลยเนี่ย เฮ้ยมันแย่งขี่ไป
ขี่ไม่ได้ดู
เฮ้ยทำไมมันมีตัวนี้หลายสายพันธุ์จังทุกคน เอ้ามันมีหลายสายพันธุ์จังแล้วก็มีโดโดเล็กด้วย มีนกกระจิบด้วย
ขี่ไม่ได้
มีตัวป
ขี่ไดู้ได้
แมลงปอแล้วก็ปลากินเนื้อ โอ้โห ประมาณนี้คร่าวๆประมาณนี้คร่าวๆเดี๋ยวผมขอเสกอีกสัก
มีตัวไหนขี่ได้อีกอ่ะ
แถวแล้วกันเนาะว่าตัวไหนที่เรายังไม่มีบ้าง
ขี่ไม่ได้
แมมมอสมีแล้วนะครับผมเพิ่งฆ่าไปแล้วก็พังโกเสือเขี้ยวดาบ มาลาย แรด
มาไล่ได้เหรอ
แรดขี่ได้แรดขี่ได้พี่เฟรมแรดขี่ได้
ไหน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 
ลองลองลองพี่ต้องลอง
ไหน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 
ลองลองลองเฮ้ยแมงดาเฮ้ยแมงดามึงขี่แมมมอสตัวนี้ได้ไงวะ
โอ้
เฮ้ย มึงดูมันขี่ดิ
ไหนไหนเออตัวใหญ่ขี่ได้ว่ะ
มีกวางกวางนี่เป็นกวางบรูซป่ะ
วิ่งโคตรเร็ว กงบูท
แล้วก็มีตัวเฮียด้วยทุกคน
ไปลองดิ ถ้ามันขี่ไม่ได้อ๋อ
กวางขี่ได้ แล้วเนี่ยเมกาโลดอนพี่
ตัวเฮีย
เนี่ย
ไหนไหนไหน
เนี่ย
ไหนอ่ะ
นี่ไง เนี่ย
อ๋ออุ้ยตัวเบลเลอร์เลยนะ
เออเมกาโลดอนตัวใหญ่
ใหญ่สุดเลยว่ะ
เรามาลองวัดขนาดเมกาโลดอนเนี่ยโอ้
เออ
โห
โอเคเออคนละสายพันธุ์เลยตอนนี้
โอ้ โอ้พระเจ้า เฮ้ยไม่กัดกันเหรอ อ๋อไม่ได้กัดแล้วก็มี
ไม่พี่เห็นขี่ได้เลยวะ
ไอ้นี่คือตัวอะไรวะชะมดปะ ไม่ไม่แน่ใจฮะไม่รู้คือตัวอะไร แล้วก็มีกิ้งก่า อะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะอุ้ยมอสมันก็มีไดโนเสาร์เยอะเหมือนกันนะแต่ว่าจะให้เราเลี้ยงจนหมดทุกตัวนี่เราก็ไม่ไหวนะเพราะว่า
อืมยากยากยาก
พี่เวฟพี่เฟรมแมงดาเนี่ยจะต้องมานั่งอ่าคือว่าอะไรวะซ่อม
อู้ หืม
ทุก part เพราะว่าไดโนเสาร์เขาว่าเนี่ยพังโกงมากๆนะทุกคน
ใช่ใช่ คืออย่างแรกที่เราเข้ามาในเกมไว้คือเราต้องหาอะไรซ่อมให้หมดก่อน
เยอะ หมดแล้ว
ที่เห็นที่เห็นแบบเนี่ยนะเห็นปะที่เห็นมัน มันแบบ
เออที่เห็นแบบว่าสวนไดโนเสาร์เรามันแบบว่ามัน
สมบูรณ์อ่ะเห็นปะ เออ
มันไม่เป็นอะไรเลยมันดูแบบสวยงามแบบว่ามันไม่มีร่องรอยการพังเนี่ยเพราะว่าพวกเราซ่อมนะทุกคน
ใช่ ซ่อมก่อนค่อยเล่นนะเข้าใจปะเออนั่นแหละ
ใช่คือพวกเราซ่อมก่อนแล้วค่อยอัดคลิปนะครับแต่ความจริงเนี่ยมันพังเยอะมากแต่ไอไอทุกคนเห็นไอ้นี่ไหมไอข้อของแมมมอสอ่ะ
<chuckles> เออ
อันนั้นพวกเราไม่ได้ลงไปซ่อมนะเว้ยมันก็เลยเห็นมันแบบ พรุนขนาดนั้นอ่ะคือแบบ
อืม
โอ้พระเจ้ามึงจะพังอะไรของกูเยอะขนาดนี้วะเนี่ย ก็ตามนั้นนะฮะทุกคน
มันไม่เหม็นไม่เหม
สรุป็แล้วไอ้ตัวนี้ผมยกให้เขาเป็น
น
T-Rex เลยแล้วกันนะน้องๆก็บอกว่า T-Rex เหมือนกัน นี่เห็นไหมเราให้เขาเป็น T-Rex เลยแล้วกันเนาะ
พอลเซอร์โคตรเร็วอ่ะ
แล้วมึงก็พังอีกแก โอ้ยเนาะ ขยันจริงๆเลยนี่อ่ะใส่ไป อันนี้ก็อ่ะ ปิดไป ไว้เท่าเดิม ตัวนี้ก็เรียบร้อยเรามีไดโนเสาร์ทั้งหมดหนึ่ง
บุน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 
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
หลายสายพันธุ์อยู่นะจริง
สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เอ่อ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อยู่ในข้อของไอปอน ปะ
ๆใช่
เออ แล้วยี่สิบสามก็กำลังขี่ม้าอยู่ปะ
เออ
เออน่าจะประมาณนี้แหละประมาณยี่สิบสามตัวเว้ยทุกคนไดโนเสาร์ที่เราเลี้ยงณตอนนี้นะ
ขี่ม้า <chuckles> ขี่ม้า <chuckles>
ส่วนตัวที่เรายกเลิกเลี้ยงก็จะมีจระเข้นะครับผมที่ยกเลิกเลี้ยงไปแล้วก็
ใช่ แล้วก็ตัวขาวด้วย
นี่ตอนนี้พี่เฟรมเขาเพิ่งเลี้ยงไปนี่เห็นไหมมันคือไดโนเสาร์ตัวกรงเล็บนะฮะซึ่งพี่เฟรมเพิ่งสร้างไปเหมือนกัน
จำจำตัวขาวได้ปะตัวขาวที่มันตัวเล็กๆอ่ะ
เออใช่ใช่แล้วก็ไอตะขาบของแมงดาด้วย
ที่เราปล่อยมันไป
เออตะขาบแมงดาเราก็เคยเลี้ยงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็ถามถามว่าทำไมเราถึงจะเลิกอัดคลิปของไดโนเสาร์นะครับก็คือแมงดาเขาไม่ว่างนะครับก็คือเรียนเยอะชิบหายแล้วก็ติดเกมอื่นด้วยนะฮะเขาก็เลยไม่มีเวลาที่จะมาอัดคลิป
ใช่ อืม ใช่ สามโค้งสามเขามึงออกคอกหมดแล้วตายเถอะ
ใช่ สามเขาออกไปแล้วพี่
เออ
ขอบคุณทุกคนมากนะผมที่รับชมซีรีส์ไดโนเสาร์มาโดยตลอดนะครับหวังว่าต่อจากนี้ไปผมคงไม่เล่นซีรีส์นี้อีกแล้วนะครับเพราะว่ารู้ว่าเล่นไปให้อาหารไปมันก็พังกรงนะฮะพังคอกบั๊กนะฮะใช่เห็นไหมสามเขามันยังพังออกมาเลยเนี่ย
ใช่ครับผม <chuckles> ใช่ ไหนเราต้องฟาร์มของต้องมา
ใช่คือเราต้องฟาร์มของแล้วต้องมาซ่อมคอกอย่างผมคงเล่นต่อไม่ไหวเนาะขอบคุณทุกคนมากแล้วกันนะผมเจอใหม่ซีรีส์หน้านะฮะขอบคุณทุกคนมากจริงนะครับผมสำหรับไดโนเสาร์ที่เราเดินทางมาก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับไปเลยครับผม
ทำคงทำคอกให้ ลำบาก ใช่ครับผม แย่
มึงดูดิแมมมอสมันออกมาวิ่งเล่นแล้วพี่ดูดิ
บ๊ายบายครับผม โอ้โห
มึงดูดิเนี่ยมึงดูดีเนี่ยมึงดูดิอ่ะปอนปอนอย่า
เอาอีกแล้วเวอร์ มึงดูมันแว้นแล้วอ่ะดูดิโอ้โห
มึงอย่าไปทำร้ายมัน มึงอย่าไปทำร้ายมันทำไมมันจะกูบอกว่าอย่าไปทำร้ายมัน เอ้มึงเนี่ย
มันแว้นละ
โอ้โห ช้างกูกำลังหมุนติ้วอยู่เลยเอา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 เดี๋ยวเดี๋ยว
เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยว เดี๋ยว
อะไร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 
บัก เดี๋ยวโอ้ยไอ้บ้าเอ้ยโอ้ยเละไปทุกคนแยกย้าย
กัดกัน <chuckles> เละหมดนะหมด